สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองทำข้อสอบกันโดยใช้ความสามารถของ Google นะครับ ซึ่ง ความสามารถในที่นี้ก็คือเราจะใช้ Google Form ทำข้อสอบออนไลน์ นะฮะ เรามาลองทำกันเลย อันดับแรก นะฮะ เพื่อนๆก็ต้องเข้า Gmail ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เข้า Gmail ผมเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะผมเข้าไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ พอเพื่อนๆเข้า Gmail เรียบร้อยเสร็จปั๊บเพื่อนๆก็ ไปที่ไดรฟ์ของเรา นะฮะ <coughs> พอไปที่ไดรฟ์เสร็จปั๊บ ตอนนี้ เราก็จะทำฟอร์ม ตอนนี้ถ้าไม่อยากให้ฟอร์มมันกระจัดกระจายนะฮะเวลาเข้าไปเนี่ย บางทีเรามันกระจัดกระจายเนี่ยเยอะแยะไปหมด ถ้าไม่อยากให้ฟอร์มกระจัดกระจายนะฮะให้ ตั้งชื่อ นะฮะตั้งชื่อ โทษทีให้สร้างโฟลเดอร์ ขึ้นมาใหม่ นะฮะเขียนตั้งชื่อไปแล้วก็ my form นะ my form สร้าง ผมตั้งชื่อว่า my form เสร็จปั๊บผมก็เข้าไปในนี้ แล้วผมก็จะสร้างฟอร์มในนี้นะฮะ คลิกขวาโฟลเดอร์ Google Form นะฮะ เอาละ ฟอร์มไม่มีชื่อ เราจะเขียนว่าข้อสอบ กลางภาค สมมุติอย่างนี้ <coughs> เขียนอธิบายซะหน่อย นะฮะ ตอนนี้ เราจะทำยังไงบ้างนะเรามาดูกัน ผมจะทำข้อสอบเป็นอย่างนี้ อันแรกก็จะเป็นให้นักเรียนใส่ข้อมูลนักเรียนก่อน แล้วจากนั้นตอนที่ 1 ก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ ตอนที่ 2 ก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะฮะ ผมจะทำลักษณะอย่างนี้ เราก็มาดูกัน <coughs> อันดับที่ 1 เก็บข้อมูลนักเรียน เวลาสอบนักเรียนก็ต้องใส่ ชื่อ นะฮะ อธิบายให้หน่อย นะตัวนี้ก็ ตอบสั้นๆก็พอนะฮะ กดตัวนี้ซะหน่อยจำเป็นห้ามเว้นนะ จากนั้นสร้างตัวที่2นะ ชั้น นะ ระดับชั้น นะ ระดับชั้นอะไรนะฮะม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 หรือม.6 นะฮะ ก็ต้องกดตัวนี้ จำเป็นนะฮะจำเป็น นะคือห้ามเว้น ห้ามข้าม นะฮะ อันดับที่3 สร้างข้อที่3นะฮะความต้องการที่3คือ ชั้นห้อง นะฮะ ห้องที่เท่าไหร่ อันนี้จะทำเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ผมจะต้องสมมุติว่ามีสัก20ห้องเราก็ต้องทำ20อัน นะฮะ เอาเป็นว่าเราให้เขาเขียนแล้วกัน พิมพ์เข้าไปเองแล้วกันตอบสั้นๆนะ และสุดท้าย เลขที่ เช่นเดียวกันนะฮะผมก็จะให้เป็นตอบสั้นๆนะฮะ อันนี้ก็ห้ามว่าง นะฮะห้ามเว้นไว้ไม่ยอมนะ ปุ๊บเอาละเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ผมต้องการคือชื่อนามสกุลชั้น นะฮะห้องเลขที่เรียบร้อย นะฮะ ตอนนี้ ลืมบอกไปข้อสอบ คอมพิวเตอร์ นะ กลางภาคสมมุติใช้วิธีนี้ เอาละ นี่คือหน้าที่1นะอันนี้คือหน้าที่1เรียบร้อยต่อไปหน้าที่2คือหน้าที่2คือตัวนี้นะหน้าที่2เราก็กดตัวนี้ครับ เพิ่มส่วนตรงนี้ เอาละ อ้าวทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ส่วนที่2ไม่เอา ตะกี้นี้ลืมนะฮะ นี่ก็ต้องอยู่ข้างบน โทษทีนะฮะ ส่วนที่2ผมกดผิด ขออภัยนะครับตอนนี้รู้สึก ไม่สบายเล็กน้อยแต่คิดว่าไม่น่าเป็นโควิด นะ ส่วนที่2ซอฟต์แวร์นะฮะ ส่วนที่1ปุ๊บชื่อนามสกุล ส่วนที่2ตอนนี้ เลือกคำตอบนะฮะ ที่ถูกต้อง นะฮะ นั่นแหละ ปุ๊บกดหมายบวก คำถามตอนนี้ผมเตรียมไว้แล้วคำถาม เริ่มจากข้อที่1เลย ตัวนี้ ผมก็เตรียมคำตอบไว้แล้ว ใช้พิมพ์เอา นะฮะ ก็ตัวนี้ Firefox AppServ ACDC นะฮะ นี่คือข้อที่1ข้อที่2เตรียมไว้ที่ อ๋อยังไม่ได้เพิ่มข้อ2ปึ๊บ นะฮะ อันนี้ ผมเตรียมไว้มั่ง นะฮะ แล้วก็ ข้อสอบข้อที่2อ๋อผมลืมไป นะฮะ พวกนี้จำเป็น ตรงนี้ก็เหมือนกันนะห้ามข้าม นะตรงนี้ต้องกดว่าจำเป็นไว้นะห้ามข้าม โอเคตัวนี้ เอาละเรา คราวนี้นี่คือส่วนที่2เสร็จแล้ว นะฮะ ส่วนที่2เสร็จแล้วส่วนนี้ ต่อไปก็ข้อสอบตอนที่ ตอน2คือตรงนี้นะฮะ ผมก็จะ ตะกี้นี้เราต้อง เราอยู่ณตำแหน่งสุดท้ายนะแล้วเราก็กด ปึ๊บเข้าไป นะฮะส่วนที่3ฮาร์ดแวร์ นะฮะ คำถาม มีอะไร เราไปดูกันผมก็เตรียมเวลาเพื่อความเร็วนะฮะ ข้อใดไม่เข้าพวก นะ VGA Memory URL Hard Disk นะ นี่ จากนั้น เพิ่มอีกข้อหนึ่ง นะฮะ ข้อสุดท้าย ผมเป็นอย่างนี้ ให้อธิบายความหมายของคอมพิวเตอร์ นะฮะ ตัวเลือกก็เป็น คำตอบสั้นๆนะฮะ <coughs> จริงๆนะฮะการทำข้อสอบแบบนี้ข้อสอบออนไลน์เนี่ย นะ เหมาะสำหรับ จะทำข้อสอบเป็นลักษณะช้อยมากกว่า นะฮะไม่เหมาะที่จะทำข้อสอบเป็นแบบนี้ เพราะว่าการทำข้อสอบออนไลน์เนี่ย ตัว Google Form เขาจะเช็ค ผลให้เลยอัตโนมัติว่าเด็กได้กี่คะแนนกี่คะแนนนะฮะแต่การทำข้อสอบแบบข้อเขียนแบบนี้ เราจะต้องมาตรวจเองเวลามันรวมเนี่ยนะฮะมันก็ จะ เป็นคะแนนต่างหากไปอย่างเช่นตอนนี้เรามี3ข้อแสดงว่าคะแนนสูงสุดก็คือ3คะแนน ถ้าเราให้ข้อละคะแนน นะฮะถ้าเราให้ข้อคะแนน แต่อันเนี้ยเราจะต้องมา ตรวจเองด้วยมือดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ผมทำทิ้งไว้เป็นอย่างนั้นแหละนะให้ดูว่าเราสามารถจะทำเป็นข้อเขียนก็ได้เผื่อบางคนอยากจะทำเป็นข้อเขียนนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องจำเป็นด้วยห้ามข้าม นะฮะ เสร็จแล้ว ผมทำแล้ว4ข้อพอทำ4ข้อเสร็จทำครบ4ข้อแล้วต่อไปผมก็จะบันทึก นะฮะแล้วก็กลับขึ้นข้างบน สังเกตว่าตอนนี้ ผมยังไม่ได้ ทำข้อเฉลยนะฮะ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน กดตรงนี้ครับ รูปฟันเฟือง setting ตรงนี้ นะฮะ เราจะทำตัวนี้ครับเราจะเลือกตัวนี้ตัวที่มันจะมีแท็บอยู่ข้างบน3แท็บทั่วไปงานนำเสนอแบบทดสอบบางคนอาจจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะฮะ เราจะทำตัวนี้ตัวที่ขวานี่ นะฮะ ทำเป็นแบบทดสอบ นะฮะ ทันทีหลังจากส่งทำนะฮะทันทีหลังจากส่งประกาศคะแนนทันทีนะฮะ ส่วนตัวนี้ เราจะติ๊กไว้ผมจะไม่แก้อะไรเลยผมจะเอาตามนี้เปิดตัวนี้เท่านั้นเองและเราจะไม่ เอาอะไรออกเลยเอาตามนี้ทั้งหมด ผมกดบันทึก นะฮะ พอกดบันทึกเสร็จปั๊บยังไม่จบ เรากลับมาที่ตรงนี้ก่อน นะฮะ กลับมาส่วนนี้ เราจะต้องมาระบุนะฮะเรามาคลิกปุ๊บสังเกตว่ามันจะมีคำนี้โผล่ขึ้นมาเฉลยคำตอบเราคลิกที่เฉลยคำตอบครับ นะฮะ แล้วเราก็บอกว่าคำตอบตัวนี้ ข้อนี้ให้1คะแนน นะฮะ ตัวนี้คือข้อที่ถูกนะฮะ เสร็จสิ้น นะฮะ จากนั้น ข้อที่2คลิกลงไปนะฮะ เฉลยคำตอบ นะฮะ ข้อนี้คือข้อที่ถูก ให้1คะแนนด้วยนะฮะเสร็จสิ้น นะฮะ ข้อนี้ เฉลยคำตอบ นะฮะ ข้อนี้ ให้1คะแนน เสร็จสิ้น เห็นไหมฮะถ้าเป็นช้อยเนี่ยมันจะเฉลยคำตอบได้แต่ตัวเนี้ย นะฮะอธิบายเนี่ย ข้อเขียนเนี่ยเรียกว่าข้อเขียนเนี่ยจะ ไม่มีคะแนนนะ จะไม่มีคะแนนนะฮะเฉลยไปมันจะเช็คไม่ได้นะฮะตรงนี้ดังนั้นเนี่ยการทำข้อสอบออนไลน์เนี่ยเหมาะที่จะเป็นช้อยมากที่สุดไม่เหมาะเป็นข้อเขียนแต่ถ้าทำเป็นข้อเขียนก็ได้แต่คุณครูต้องเข้ามาอ่านเองแล้วก็ให้คะแนนเองเผื่อบางคนจะนะฮะทำเป็นแบบนี้ผมก็เลยทำทิ้งไว้นะฮะ จากนั้น มาดูผลกดส่งนะฮะ ปึ๊บตัวนี้ ผมเปลี่ยนให้ URL มันสั้นลงสักหน่อย คัดลอกนะฮะคัดลอก นะ ปิดปั๊บแล้วมาดูผลกันมาดูกันนะฮะ ผมจะใช้ Firefox เป็นตัวทำข้อสอบ นะฮะ เปิดมาปุ๊บเราส่งลิงก์ตัวนี้ไปให้ เรียนผ่านไลน์ อุ้ย นะ ส่งลิงก์ปุ๊บนี่คือ สิ่งที่นักเรียนจะเห็นนักเรียนก็ ใส่ไปนาย AAA นามสกุล BBBB ม.1 นะฮะ ห้อง 25 เลขที่ 4 นะฮะกดถัดไป <coughs> คราวนี้ นะฮะก็มาเป็นข้อสอบนักเรียนก็ต้องตอบกันนะฮะข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้สมมติเป็นข้อนี้ ผมเลือกแบบถูกหมดไว้ก่อนนะฮะปั๊บ แล้วก็กดถัดไป นะฮะ นี้ ไปแล้วก็อันนี้ก็ ใส่อะไรไปปุ๊บตอบนักเรียนตอบมาเป็นข้อเขียน กดส่งปั๊บดูผลนะฮะ ตรงนี้ปั๊บนี่คือผลนักเรียนเขาส่งคะแนนมาแล้วดูนักเรียนสามารถดูคะแนนได้ นะนักเรียนบอกว่า0ทำข้อสอบมานะรวม3นะฮะ0จาก0ไม่ถูกสักข้อเลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือชื่อนามสกุลนะฮะ ผลมาปุ๊บไม่ถูกเลย นะฮะอ้อถูกโทษที ผมทำถูก3 3เต็ม3นะฮะ อันนี้ไม่มี นะฮะ จาก2อันนี้1นะฮะสังเกตดูข้อนี้มันมีช้อยแค่1มันก็เลย1จาก1ข้อนี้มันมี2 ข้อก็เลย2จาก2อันนี้เขาจะไม่นับเป็นคะแนนนะฮะดังนั้นหน้าแรกเราไม่ถือมันไม่มีคะแนนให้ นะเข้าไปเรียบร้อยได้3คะแนนข้อเขียนอันนี้ครูต้องมาตอบเอง เห็นไหมฮะแต่ เดี๋ยวมาดูใหม่ ผม ปิดตัวนี้ นะฮะผมบวก ทำอีกสักข้อนึงนะฮะ อันนี้ นาย สมชัยม.5 ห้อง10เลขที่11 <coughs> ถัดไปนะฮะ ข้อนี้ถูกนะผมให้ ปุ๊บผมเลือกข้อนี้กดถัดไป นะผมเลือกข้อนี้ อันนี้ ผมส่งเลยไม่พิมพ์ไม่ได้เพราะตอนนี้เราบอกจำเป็นอันนั้นก็ต้องใส่ไปปื๊ดนักเรียนตอบมากดส่งนะ ดูคะแนน จะเห็นว่า อันนี้ถูกแต่อันนี้ผิดเห็นไหมฮะผิด แล้วมันมีเฉลยต่างหากนี่เห็นไหมฮะ มีเฉลย สาเหตุอยู่ตรงไหนครับสาเหตุอยู่ที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวดู เราบอกว่าเราไม่อยากให้มันมีเฉลยนะฮะเราก็ต้องกลับมาแก้ที่ตรงนี้ฮะ แบบทดสอบนี่ นะ ให้โชว์คะแนนนะฮะ คำตอบที่ถูกต้องไม่ต้องแสดง นะฮะ คำถามที่ตอบผิด ผมไม่เอา ผมให้ดูติ๊กแค่ค่าคะแนนอันเดียวพอกดบันทึกครับ คราวนี้ไปดูใหม่ นะฮะไปดู ผมปิดตัวนี้ไป ตัวนี้ไป เอาใหม่ทำข้อสอบกันใหม่กด อันนี้นะ คนที่3แล้ว คนที่3อยู่ม.5 ห้อง5เลขที่5ถัดไปนะครับ Firefox Excel ถัดไป นะ URL ฮึบนะ กดส่ง ดูคะแนนสิ ผม จะเห็นว่า มันบอกว่าผมได้2 ทับ 2เต็ม3อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่นักเรียน ติ๊กมานะฮะมันจะไม่บอกเฉลยว่า คืออะไร เนี่ย อันนี้จะไม่บอกเฉลยแต่มันก็ยังบอกว่านักเรียนติ๊กอะไรมาถามว่าจะให้มันโชว์แต่ ตัวนี้อย่างเดียวได้ไหม ทำไม่ได้มั้งครับนะฮะทำไม่ได้ให้โชว์แต่ตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราปิด ตรงนี้ครับแล้วก็ นี่ฮะ คราวนี้จะเห็นว่าเนี่ยนักเรียนตอบกลับมา3คน มาดูกันนะฮะ เดี๋ยวฟอร์มตัวนี้ ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึง นี่ฟอร์มไม่มีชื่อใส่เข้ามาแล้ว นะ เรามาดูในส่วนของ ตอบกลับแบบ นะฮะ เรามาดูว่าเขา ข้อมูลที่เก็บเป็นยังไง นะฮะ ตรงนี้ สร้าง มันจะเก็บเป็น Google Sheet ไว้ นะเราจะเห็นว่ามีนักเรียน3คน คะแนนเห็นไหมฮะนี่คือคะแนนที่ได้ นะ อันนี้คือชื่อ นะอันนี้คือชื่อ อันนี้ก็คือ ห้อง นะฮะ ปึ๊บเนี่ย นะฮะดู อันนี้นี่คือผลที่เขาตอบมาเขาจะเก็บเป็นลักษณะนี้เนี่ยถ้าใครมีข้อเขียนนักเรียนครูก็ต้องมานั่งอ่านตรงนี้ฮะแล้วก็มาให้คะแนนเองนี่คือสิ่งที่นักเรียนตอบมานะฮะ ตรงนี้ อันนี้คือการทำข้อสอบออนไลน์ นะฮะการทำข้อสอบออนไลน์ซึ่ง การทำข้อสอบออนไลน์แบบนี้ บางคนอาจจะบอกว่า เราต้องการอยากจะให้มันสลับข้อ สลับ choice ได้ไหม ในส่วนของ Google Form นี่ นะฮะยังทำไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ทำได้มันต้องมีการใส่ส่วนเสริมเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งในเรื่องของการ สลับข้อนะฮะให้มันสลับข้อ นะดังนั้น ในส่วนนี้การทำข้อสอบออนไลน์ก็เป็นแบบนี้ครับผม ทำแบบนี้ มีแค่นี้ในส่วนของทั่วไปไม่ต้องไปติ๊กอะไรมาเลยนะครับ งานนำเสนอ นะฮะ ไม่ต้องนะ ตรงนี้ก็เอาตามนี้เลยครับตัวนี้ติ๊กแค่ตัวนี้พอ นะฮะ โอเคถ้าเดี๋ยวเปลี่ยนหัวสักหน่อยนึง ผมขอเปลี่ยนนี้ นะปรับแต่งนิดนึง เลือกรูปภาพนะฮะ โรงเรียนขอเป็น ตัวนี้แล้วกันสวยดีนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้ว สวยขึ้นมาอีกนิดนึง นะฮะส่วนลิงก์ก็อยู่ตรงนี้นะฮะกดส่ง อยู่ตรงนี้ นะฮะทำให้ย่อซะแล้วก็ Copy มาแค่นั้นเอง แล้วเวลาส่งเราก็ส่งตัวนี้ให้ นักเรียนนะฮะ ให้นักเรียนไป ปิดพอนักเรียนคลิกปุ๊บเขาก็จะเข้า ตัวนี้เลย เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเปลี่ยนตาม โอเคนะครับวันนี้ในเรื่องของการทำข้อสอบออนไลน์เบื้องต้นทำแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ